สวัสดีครับป่านจากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันของ Honda Cbr 500R นะครับ สีแดงดำรุ่นปีผลิตปี 2019 จดทะเบียนปี 2019 ตรงรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถรอบๆคันกันก่อนเลยครับ คันนี้นะครับรถตัวจริงนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ สภาพเดิมๆทั้งคันนะครับ เลขไมล์ใช้งานอยู่ 6,400 กว่าโลแท้ๆเลยนะครับ คันนี้นะครับผมขอนำเสนอในราคา 139,000 บาทนะครับ 139,000 บาท ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ คันนี้เงินดาวน์ใช้เพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับค่างวดการผ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทางเพจร้าน ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์ 2015 ฝากไปติดตามมาด้วยนะครับ คันนี้จัดโปรพิเศษไปเลยนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีประกันรถหายไปอีก 1 ปีเลยนะครับ คุ้มๆเลยนะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะออกรถนะครับ เอกสารที่จะต้องใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เพียงบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดก็สามารถทำสัญญาได้แล้วนะครับ ถ้าประวัติดีสามารถออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ส่วนลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะครับ ถ้าสนใจให้ติดต่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางติดต่อมุมขวาบนคลิปเลยนะครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ คันนี้นะครับกุญแจ 2 ดอกสมุดคู่มือสมุดรับประกันศูนย์ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ 6,400 กว่าโลแท้ๆเลยนะครับ ถ้ามองหารถสวยสภาพดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า